พลังแห่งธาตุทองที่รอการเจียระไน ในทางโหราศาสตร์ตะวันออก ปีวอกหรือนักษัตรลิง ถูกจัดวางไว้ให้อยู่ในกลุ่มของธาตุทอง ซึ่งมิใช่ทองรูปพรรณที่สำเร็จรูปแล้ว แต่เป็นแร่ธาตุที่มีความบริสุทธิ์ และมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวตามธรรมชาติ คุณลักษณะของธาตุทองคือ ความเฉียบคม ความชัดเจน และการมีไหวพริบที่ว่องไวเหมือนคมดาบ คนที่เกิดปีนี้จึงมักมีสติปัญญาที่ปราดเปรื่อง สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ และปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็วเกินกว่าใครเพื่อน อย่างไรก็ตาม ตามตำราโบราณได้ระบุไว้ว่า ทองแท้ต้องทนต่อการหลอม นี่คือหัวใจสำคัญของคนปีวอก ในเชิงสัญลักษณ์ ทองคำที่ยังไม่ผ่านไฟ ก็เปรียบเสมือนก้อนแร่ที่มีศักยภาพ แต่ยังไร้รูปทรงและขาดมูลค่าที่แท้จริง การที่คนปีวอกต้องเผชิญกับอุปสรรค หรือสถานการณ์ที่กดดัน เปรียบได้กับการถูกนำเข้าสู่เตาหลอม ความร้อนแรงของเหตุการณ์เหล่านั้นไม่ได้มีไว้เพื่อทำลาย แต่มีไว้เพื่อขจัดมลทินหรือจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ออกไป เพื่อเผยให้เห็นเนื้อทองที่สุกปลั่งและมีค่าสูงสุด เมื่อพิจารณาในเชิงนิสัย คนปีวอกจึงเป็นนักจัดการสถานการณ์ที่เก่งฉกาจ มีทักษะในการเจรจาและหาทางออกในยามวิกฤตได้ดีเยี่ยม แต่ความคิดเร็วทำเร็วก็อาจเป็นดาบสองคม หากขาดความอดทนในการรอคอยผลลัพธ์ ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะเล่นกับไฟ หรือการรับมือกับแรงกดดันด้วยความเข้าใจ จึงเป็นบททดสอบสำคัญ ที่จะเปลี่ยนจากคนที่มีเพียงแค่ไอเดีย ให้กลายเป็นผู้ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ สรุปได้ว่า รากฐานของปีวอกคือการเดินทางของวัตถุธาตุที่ต้องอาศัยการขัดเกลา ยิ่งผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบาก หรือการทดสอบที่ท้าทายมากเท่าไหร่ จิตวิญญาณของคนปีวอกจะยิ่งแข็งแกร่งและเปล่งประกายมากขึ้นเท่านั้น ความผิดพลาดในช่วงแรกของชีวิตจึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นขั้นตอนการหลอมเหลว เพื่อหล่อหลอมให้กลายเป็นบุคคลที่มีคุณค่า และมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนในอนาคต เมื่อธาตุทองเผชิญปีมะเมียธาตุไฟ บททดสอบแห่งการหลอมรวมและเปลี่ยนรูป ตามวงล้อของโหราศาสตร์จีน พลังงานของแต่ละปีจะถูกขับเคลื่อนด้วยความสัมพันธ์ของเบญจธาตุ เมื่อเราก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นปีมะเมียที่ครองด้วยธาตุไฟ พลังงานความร้อนแรงนี้จะเข้ามาปะทะโดยตรงกับธรรมชาติของคนปีวอกที่เป็นธาตุทอง ความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ถูกเรียกว่าธาตุข่ม หรือการที่ไฟเข้ามาแผดเผาทอง แต่ในเชิงปรัชญาโหราศาสตร์ชั้นสูง การข่มกันไม่ใช่เรื่องของการทำลายล้างเสมอไป หากแต่เป็นกระบวนการหลอม เพื่อยกระดับสถานะเดิมให้สูงขึ้นกว่าที่เคยเป็น พลวัตของพลังงาน ไฟที่เต้นรำรอบก้อนทอง ปีมะเมียเปรียบเสมือนม้าศึกที่เต็มไปด้วยพลังงานความเร็วและความร้อน เมื่อปีนี้มีธาตุไฟเป็นตัวกำกับ พลังงานโดยรวมของโลกและสังคม จะขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง พลังนี้จะพุ่งเข้าหาคนปีวอกที่เป็นธาตุทองที่แข็งแกร่งและเฉียบคม หากมองในแง่ร้าย เราอาจมองว่านี่คือปีแห่งความเครียดและการถูกบีบคั้น แต่หากมองตามหลักสัจธรรม ทองเป็นธาตุเดียวที่ยิ่งโดนไฟหลอม กลับยิ่งมีความบริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น ทองไม่สามารถพังทลายหรือมลายหายไปเพราะไฟได้ แต่มันจะเปลี่ยนรูปจากก้อนแร่ที่แข็งทื่อ ให้กลายเป็นของเหลวที่อ่อนนุ่ม พร้อมที่จะถูกเทลงในแม่พิมพ์ใหม่ที่งดงามและทรงคุณค่ากว่าเดิม ไอเดียที่ถูกทดสอบบนเตาหลอมจริง คนปีวอกขึ้นชื่อเรื่องความเป็นนักคิดและเจ้าโปรเจกต์ มีไอเดียที่พุ่งพล่านอยู่ตลอดเวลา ทว่าในปีที่ไฟแรงเช่นนี้ ไอเดียเหล่านั้นจะไม่สามารถเป็นเพียงแค่ความคิดลอยๆ ได้อีกต่อไป ปีมะเมียธาตุไฟจะบีบให้คนปีวอกต้องนำความคิดลงสู่ภาคปฏิบัติในสนามจริง ความร้อนจากสถานการณ์จะทดสอบว่าไอเดียของคุณเป็นของจริงหรือไม่ หลายสิ่งที่คุณเคยคิดว่าสมบูรณ์แบบ อาจถูกเผาจนเห็นรอยร้าว ซึ่งนั่นคือโอกาสดีที่คุณจะได้ตัดส่วนเกินออกไป และเหลือไว้เพียงแก่นสารที่ใช้ได้จริง ความคิดที่ผ่านการหลอมจากประสบการณ์ในปีนี้ จะเป็นไอเดียที่คมชัดและมีน้ำหนักมากพอ ที่จะสร้างชื่อเสียงในระยะยาว สนามแห่งการพิสูจน์ความสามารถ คำว่าความสามารถต้องพิสูจน์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หมายถึง การที่คุณต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่บีบหัวใจ หรือการได้รับมอบหมายงานที่ดูเหมือนจะเกินกำลัง พลังของปีมะเมียจะเร่งปฏิกิริยาให้ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เคยเรียนรู้เป็นปี อาจถูกย่อหย่อนลงมาเหลือเพียงไม่กี่เดือน คนปีวอกจะรู้สึกเหมือนถูกผลักลงไปในน้ำร้อน เพื่อฝึกว่ายน้ำ ความกดดันเหล่านี้คือไฟที่มาเจียระไนความสามารถของคุณ หากคุณทนความร้อนได้ และยืนหยัดที่จะแก้ไขปัญหา คุณจะพบว่าทักษะของคุณก้าวกระโดดไปไกลกว่าเพื่อนร่วมรุ่น ในเวลาไม่กี่นาที ความเก่งกาจในปีนี้ไม่ได้วัดกันที่ว่าใครทำได้สมบูรณ์แบบที่สุด แต่วัดกันที่ว่าใครสามารถปรับตัวและคงความเยือกเย็นภายใต้เปลวไฟได้ดีที่สุด ความผิดพลาดที่รวดเร็วคือบทเรียนล้ำค่า เนื่องจากปีมะเมียมีธรรมชาติของความเร็ว ความผิดพลาดในปีนี้จึงมักเกิดขึ้นเร็วและแรงกว่าปกติ สำหรับคนปีวอกที่เกลียดความล้มเหลว นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากทางใจ แต่ขอให้ระลึกไว้ว่า ความผิดพลาดในสถานะของเหลว แก้ไขง่ายกว่าตอนที่เป็นของแข็ง เมื่อทองถูกหลอมจนละลาย หากรูปทรงที่เทออกมานั้นเบี้ยวหรือผิดเพี้ยนไป คุณยังสามารถนำกลับไปหลอมใหม่ และแก้ไขให้ถูกต้องได้ในทันที สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การทำผิด แต่คือการยึดติดกับรูปแบบเดิมจนไม่ยอมเปลี่ยนรูปตามไฟ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในปีนี้ จะช่วยชี้ให้เห็นว่าจุดอ่อนของคุณอยู่ตรงไหน ทำให้คุณสามารถอุดรอยรั่วและพัฒนาตัวเองได้ทันท่วงที บทสรุปของการเปลี่ยนรูป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนปีวอก จึงเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านอย่างขนานใหญ่ คุณอาจจะต้องละทิ้งวิธีการทำงานแบบเดิม ตัวตนเดิม หรือความสำเร็จเก่าๆ ที่เริ่มหมดอายุการใช้งาน เพื่อเข้าสู่กระบวนการหลอมรวมตัวตนใหม่ แม้ความร้อนจะรู้สึกเจ็บปวดหรือเหนื่อยล้า แต่มันคือขั้นตอนที่จำเป็นในการสร้างมูลค่าให้ตนเอง หากไม่มีไฟจากปีมะเมีย ทองจากปีวอกก็อาจเป็นเพียงก้อนแร่ไร้รูปทรงที่ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่เมื่อผ่านพ้นปีนี้ไปได้ คุณจะเป็นทองที่ถูกขึ้นรูปมาอย่างวิจิตร พร้อมที่จะเปล่งประกายในฐานะผู้ชนะที่ผ่านการทดสอบในสนามที่ยากที่สุดมาแล้ว
ผลกระทบเชิงชีวิตของคนปีวอก บทเรียนราคาแพงสู่ความแกร่งที่ยั่งยืน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้วงเวลาที่ธาตุทองถูกล้อมกรอบด้วยธาตุไฟ พลวัตของชีวิตคนปีวอกในปีนี้จะดำเนินไปภายใต้คำนิยามที่ว่า เจ็บก่อน แกร่ง นี่ไม่ใช่คำขู่ให้หวาดกลัว แต่มันคือสัจธรรมของกระบวนการเติบโตที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ โดยเฉพาะกับนักษัตรที่มีความปราดเปรื่อง และเปี่ยมไปด้วยความคาดหวังในตัวเองสูงอย่างปีวอก ชีวิตในปีนี้จะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในตำรา หรือการวางแผนบนหน้ากระดาษอีกต่อไป แต่เป็นการถูกผลักเข้าสู่สนามประลองจริง ที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงและรอยขีดข่วน การเรียนรู้จากสนามจริง เมื่อทฤษฎีพ่ายแพ้ต่อประสบการณ์ โดยปกติแล้ว คนปีวอกเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยม มักจะสามารถคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าได้เสมอ ทว่าในปีมะเมียธาตุไฟ พลังงานของปีจะทำให้สถานการณ์รอบตัวมีความผันผวนสูง จนแผนการที่วางไว้ล่วงหน้า อาจใช้การไม่ได้ทั้งหมด ชีวิตจะบังคับให้คุณต้องเรียนรู้ผ่านการลงมือทำมากกว่าการนั่งคิด คุณจะได้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปให้เปิดดู และต้องตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเสี้ยววินาที การเรียนรู้ประเภทนี้แม้จะสร้างความเหนื่อยล้าทางสติปัญญา แต่มันคือการสร้างกล้ามเนื้อทางปัญญาที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ตรงนี้ จะกลายเป็นอาวุธสำคัญที่ไม่มีใครสามารถแย่งชิงไปจากคุณได้ โอกาสที่มาพร้อมกับความท้าทาย การลองสิ่งใหม่ และสนามแสดงฝีมือ ในปีนี้ประตูแห่งโอกาสจะเปิดออกกว้างขึ้น คนปีวอกจะได้รับโอกาสให้แสดงฝีมือในโครงการใหม่ๆ หรือได้รับบทบาทหน้าที่ที่ไม่เคยหยิบจับมาก่อน ด้วยธรรมชาติของลิงที่ชอบความท้าทาย คุณจะรู้สึกฮึกเหิม และกล้าที่จะกระโดดเข้าใส่สิ่งใหม่ๆ เหล่านั้นอย่างเต็มตัว พลังจากปีมะเมียจะส่งเสริมให้คุณดูโดดเด่น และเป็นที่จับตามอง ทว่าความโดดเด่นนี้เองที่เป็นเหมือนดาบสองคม ในขณะที่คุณกำลังร่ายรำแสดงความสามารถอย่างเพลิดเพลิน สายตาของคนรอบข้าง และแรงกดดันจากสภาพแวดล้อม จะจดจ้องมาที่คุณทุกย่างก้าวทำให้ภาระที่แบกไว้บนบ่า มีความหนักอึ้งกว่าที่เคยเป็น จุดสะดุดจาก detail บทเรียนเรื่องความรอบคอบ ปัญหาสำคัญที่คนปีวอกจะมักจะเผชิญในปีนี้ คือการตกม้าตายเพราะ detail ด้วยความเป็นคนคิดเร็วและทำเร็วเกินไป บางครั้งอาจจะมองข้ามจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ภายใต้อิทธิพลของธาตุไฟที่เผาผลาญ detail เหล่านั้น กลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ในพริบตา ความสะดุดในปีนี้มักเกิดจากการมองข้ามขั้นตอนการตรวจสอบ หรือความประมาทในจุดที่คิดว่าตัวเองเชี่ยวชาญอยู่แล้ว ความผิดพลาดเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด เพราะมันกระทบต่อความมั่นใจและความภูมิใจในตัวเอง แต่นั่นคือความตั้งใจของพลังงานในปีนี้ ที่ต้องการสอนให้คนปีวอก รู้จักคำว่า ความประณีต และสติในทุกขณะที่ก้าวเดิน เชิงกรรมคือการเรียนรู้ผ่านการลอง แรงผลักดันแห่งการเติบโต ในทางโหราศาสตร์และจิตวิญญาณคำว่ากรรมไม่ได้หมายถึงการถูกลงโทษเสมอไป แต่หมายถึงการกระทำและผลของการกระทำ กรรมของคนปีวอกในปีนี้คือ กรรมจากการเรียนรู้ ชีวิตกำลังเร่งเครื่องให้คุณเติบโตแบบก้าวกระโดด ผ่านกระบวนการลองผิดลองถูก หากคุณไม่ยอมลอง คุณก็จะไม่เจ็บ แต่คุณก็จะไม่เติบโตเช่นกัน ทุกครั้งที่คุณลงมือทำแล้วเกิดความผิดพลาด นั่นคือการชำระกรรมเก่าที่เป็นความประมาท และเป็นการสร้างกรรมใหม่ที่เป็นความรู้แจ้ง การที่คุณต้องพบกับความเจ็บปวดหรือความล้มเหลวเล็กๆ น้อยๆ ในระหว่างทาง คือการที่ธรรมชาติกำลังช่วยคัดกรองส่วนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตคุณ เพื่อให้เหลือเพียงเนื้อแท้ที่เป็นความเก่งกาจและมั่นคงของคุณเท่านั้น บทสรุปของการยอมรับความเจ็บปวดเพื่อความแข็งแกร่ง บทเรียนชีวิตในปีนี้จะสอนให้คนปีวอกรู้ว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการไม่เคยล้ม แต่มาจากการที่ล้มแล้ว สามารถวิเคราะห์ได้ว่าสะดุดก้อนหินก้อนไหน แล้วลุกขึ้นมาเดินต่อด้วยท่วงท่าที่ระมัดระวังกว่าเดิม ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจะเป็นเหมือนรอยสักแห่งประสบการณ์ ที่ประทับอยู่บนใจ ยิ่งคุณผ่านสนามจริงมามากเท่าไหร่ จิตวิญญาณของคุณจะยิ่งนิ่งสงบ และทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เมื่อสิ้นสุดปีมะเมีย คนปีวอกจะไม่ใช่แค่ลิงที่ฉลาดปราดเปรียวเหมือนเดิม แต่จะเป็นพญาวานรที่ผ่านเตาหลอมแห่งชีวิต มีความรอบคอบ มีจิตใจที่หนักแน่นดังขุนเขา และมีความสามารถที่เป็นที่ยอมรับอย่างดุษฎีจากทุกคนที่พบเห็น
จุดเปลี่ยนของปีวอก การยอมรับเปลวไฟเพื่อการจุติใหม่ของทองแท้ ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงของชีวิต สิ่งที่ยากที่สุดมักไม่ใช่ตัวอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า แต่คือทัศนคติที่เรามีต่ออุปสรรคเหล่านั้น สำหรับคนปีวอกในปีมะเมียธาตุไฟนี้ หัวใจสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนที่จะตัดสินว่าคุณจะรุ่งโรจน์หรือรุ่งโรย คือการสร้างสภาวะจิตใจที่เรียกว่า การยอมรับไฟให้ได้ นี่คือบททดสอบทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะในทางโหราศาสตร์จีนนั้น ทองคำที่ปราศจากไฟมาแผดเผา จะไม่มีวันกลายเป็นรูปทรงที่สวยงาม หรือเป็นของมีค่าที่โลกจดจำได้เลย ทองที่กลัวไฟจะไม่มีวันเป็นรูปเป็นร่าง หลักโหราศาสตร์ข้อนี้เป็นสัจธรรมที่ใช้เตือนใจคนปีวอกได้อย่างดีเยี่ยม หากคุณเลือกที่จะอยู่นิ่ง ๆ เพื่อหลีกเลี่ยงความร้อน เลือกที่จะทำงานในเขตปลอดภัยเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด คุณอาจจะไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด แต่นั่นหมายความว่าคุณจะยังคงเป็นเพียงก้อนแร่ดิบที่ไร้รูปทรงต่อไปอีกหนึ่งปี การเติบโตในปีมะเมียนี้ต้องการการเผชิญหน้า ความร้อนแรงของสถานการณ์เปรียบเสมือนโอกาสในการบีบอัดและขึ้นรูปชีวิตใหม่ หากคุณกลัวที่จะถูกไฟลามเลีย คุณก็จะสูญเสียโอกาสที่จะถูกหล่อหลอมเป็นเครื่องประดับที่วิจิตรบรรจง ดังนั้นจุดเปลี่ยนประการแรกคือการเปลี่ยนมุมมองต่อความยากลำบาก จากเดิมที่มองว่ามันคือศัตรู ให้เปลี่ยนมามองว่ามันคือเครื่องมือในการสร้างชีวิต อย่าหนีความผิดพลาด การเผชิญหน้ากับความจริง นิสัยปกติของคนปีวอกคือความปราดเปรียวและความรักในศักดิ์ศรี เมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้น มักจะมีกลไกป้องกันตัวโดยการพยายามเบี่ยงเบนหรือหาทางออกที่รวดเร็วเพื่อไม่ให้ใครเห็นจุดอ่อน ทว่าในปีที่ไฟแรงเช่นนี้ ยิ่งคุณวิ่งหนีความผิดพลาด ไฟจะยิ่งลามตามคุณไปทุกที่ แต่หากคุณหยุดนิ่งและยอมรับมันด้วยความกล้าหาญ ความผิดพลาดนั้นจะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ช่วยให้คุณเห็นช่องโหว่ในแผนงาน หรือนิสัยส่วนตัวของคุณ การยอมรับว่าฉันทำพลาด คือก้าวแรกของการหยุดยั้งการเผาผลาญที่ไร้ทิศทาง และเป็นการเริ่มต้นกระบวนการแก้ไขที่ถูกต้องตามหลักธรรมชาติ
เรียนรู้จากสิ่งที่เจ็บ บาดแผลคือลายทางสู่ขุมทรัพย์ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการทำงานหรือความสัมพันธ์ในปีนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทารุณกรรมจิตใจ แต่เกิดขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณเตือน ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเจ็บจากการสะดุดในรายละเอียด หรือเจ็บจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขอให้พิจารณาอย่างลึกซึ้งว่าความเจ็บนั้นกำลังบอกอะไรคุณ มันอาจกำลังบอกว่าคุณประมาทเกินไป คุณมองคนผิดไป หรือคุณยังขาดทักษะบางอย่างที่จำเป็นสำหรับการเติบโตในขั้นถัดไป เมื่อคุณสามารถเปลี่ยนความเจ็บให้เป็นบทเรียนได้ ความเจ็บนั้นจะหายไป และทิ้งไว้เพียงความเฉลียวฉลาดที่ล้ำลึกกว่าเดิม คนปีวอกที่ผ่านจุดเปลี่ยนนี้ได้ จะกลายเป็นคนที่มีความสุขุมนุ่มลึก ไม่ลนลานต่อวิกฤตที่เข้ามาปะทะในภายหลัง ปรับแทนการโทษตัวเอง พลังของการเปลี่ยนรูป หลุมพรางที่น่ากลัวที่สุดสำหรับธาตุทองเมื่อเจอธาตุไฟคือ การโทษตัวเองจนกระทั่งจิตใจแตกสลาย พลังของไฟอาจทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือทำไมถึงล้มเหลวบ่อยครั้งในช่วงนี้ การโทษตัวเองคือการยอมให้ไฟเผาจนทองกลายเป็นเถ้าถ่านที่ไร้ค่า แต่การปรับปรุงคือการยอมให้ไฟหลอมทองให้เหลว เพื่อเทลงในเบ้าหลอมใหม่แทน เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ให้ตัดอารมณ์ความรู้สึกผิดที่บั่งทอนกำลังใจออกไป แล้วหันไปโฟกัสที่การปรับแผนหรือเปลี่ยนวิธีการ การยืดหยุ่นและการเปลี่ยนรูปตามสภาวะคือคุณสมบัติเด่นของทองเหลว และจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คนปีวอกไหลลื่นไปกับความรุนแรงของปีมะเมียได้อย่างสง่างาม ไม่ล้มเพราะไม่เก่ง แต่ล้มเพื่อจะเก่งขึ้น บทสรุปของจุดเปลี่ยนในปีนี้คือการตระหนักรู้ว่า ทุกครั้งที่คนปีวอกล้มลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ใช่หลักฐานของความอ่อนแอหรือความไร้สามารถ ในทางกลับกัน มันคือส่วนหนึ่งของหลักสูตรเร่งรัดที่จักรวาลจัดเตรียมไว้ให้ คนที่เก่งที่สุดคือคนที่ล้มได้บ่อยที่สุด และลุกขึ้นมาด้วยข้อมูลใหม่ๆเสมอ ความล้มเหลวในปีนี้เปรียบเสมือนการสลัดเปลือกนอกที่เทอะทะออกไป เพื่อให้เหลือเพียงเนื้อแท้ที่มีความแข็งแกร่งและแวววาว เมื่อคุณยอมรับในกระบวนการหลอมนี้ได้ จิตใจของคุณจะเบาสบายขึ้น คุณจะเลิกกลัวไฟ และจะเริ่มสนุกกับการเห็นตัวเองเปลี่ยนรูปไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม คนปีวอกที่ยอมรับไฟได้ในปีนี้ จะพบว่าในช่วงปลายปี เมื่อเปลวไฟเริ่มสงบลง คุณจะไม่ได้เป็นเพียงลิงที่ว่องไวเหมือนต้นปีอีกต่อไป แต่คุณจะเป็นผู้ที่มีทั้งความไวของลิง และความมั่นคงของทองคำที่ผ่านกาลเวลา เป็นบุคคลที่ทรงพลัง และพร้อมที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงส่งกว่าเดิม ด้วยความมั่นใจที่แท้จริงจากภายใน เมื่อการเดินทางของปีวอกธาตุไฟดำเนินมาถึงบทสรุป สิ่งสำคัญที่สุดที่คนปีวอกต้องจารึกไว้ในใจ ไม่ใช่จำนวนครั้งของความสำเร็จ แต่คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความผิดพลาดคือกระบวนการ ในทางโหราศาสตร์จีน พลังงานของไฟที่พุ่งเข้าใส่ธาตุทองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้มิได้มีเป้าหมายเพื่อบั่นทอนกำลังหรือลดทอนคุณค่าในตัวคุณแม้แต่น้อย ในทางตรงกันข้าม เปลวไฟเหล่านี้มาเพื่อทำหน้าที่เป็นช่างเจียระไนผู้เข้มงวด ที่จะขัดเน้นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน ให้ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมา ความผิดพลาดคือขั้นตอน มิใช่จุดจบ สำหรับคนปีวอกที่มักยึดถือความฉลาดหลักแหลมเป็นที่ตั้ง การทำผิดอาจรู้สึกเหมือนความพ่ายแพ้ แต่ในปีนี้ขอให้เปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า ทุกความผิดพลาดคือการคัดออก ซึ่งสิ่งที่ไม่ใช่ ตัวตนที่ฉาบฉวย หรือวิธีการทำงานที่ล้าสมัย จะถูกไฟแห่งปีมะเมียเผาทำลายไป สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากความผิดพลาด คือความรู้ที่แท้จริง ที่หาไม่ได้จากตำราเล่มใด หากเปรียบการสร้างชีวิตเป็นการหล่อรูปเคารพอันงดงาม ความผิดพลาดในแต่ละครั้งก็คือการสกัดเอาส่วนเกินของหิน หรือแร่ธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป เพื่อให้เหลือเพียงเนื้อทองที่บริสุทธิ์ และคู่ควรแก่การนำไปขึ้นรูปเป็นงานศิลปะชิ้นเอก เมื่อผ่านการหลอม ทองจะมีรูปและคุณค่าจะชัดก้อน ทองที่วางอยู่เฉยๆ แม้จะมีมูลค่าแต่ไร้ซึ่งเรื่องราวและประโยชน์ใช้สอยที่หลากหลาย แต่ทองที่ผ่านการเคี่ยวกรำจากความร้อนจนหลอมละลาย แล้วถูกเทลงในแม่พิมพ์แห่งความอดทนและสติปัญญา จะกลายเป็นเครื่องประดับหรืออุปกรณ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นทวีคูณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นปีที่คนปีวอกเริ่มมองเห็นรูปทรงของชีวิตตนเองที่ชัดเจนขึ้น คุณจะรู้ว่าจุดแข็งที่แท้จริงของคุณคืออะไร และอะไรคือสิ่งที่คุณควรยึดถือเป็นแกนหลักในการดำเนินชีวิต เมื่อคุณเลิกกลัวความร้อนและยอมรับการหลอมรวม คุณจะพบว่าคุณค่าในตัวคุณไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นบอกว่าคุณเป็น แต่เกิดจากประสบการณ์ที่คุณได้พิสูจน์แล้วด้วยหยาดเหงื่อและการตัดสินใจของตนเอง ปีแห่งการสร้างชื่อจากประสบการณ์จริง บทสรุปสุดท้ายของปีนี้คือการก้าวไปสู่จุดที่เรียกว่าการมีชื่อเสียงจากเนื้อแท้ คนปีวอกจะไม่ได้ถูกยอมรับเพียงเพราะเป็นคนพูดเก่งหรือคิดไวเหมือนแต่ก่อน แต่จะได้รับความเลื่อมใสจากการเป็นผู้รู้จริงที่ผ่านสนามบทมาอย่างโชกโชน ประสบการณ์ที่คุณสะสมจากการลองผิดลองถูกตลอดทั้งปี จะกลายเป็นต้นทุนทางสังคมที่แข็งแกร่ง ชื่อเสียงของคุณจะถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของความจริงใจ และความสามารถที่ผ่านการทดสอบแล้ว
ความสำเร็จในปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของโชคลาภที่ลอยมาหา แต่เป็นเรื่องของการสะสมชัยชนะเล็กๆ จากการแก้ไขปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่า จนกลายเป็นความยิ่งใหญ่ที่ใครก็สั่นคลอนไม่ได้ ในท้ายที่สุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะถูกจดจำในฐานะปีที่คนปีวอก เปลี่ยนจากผู้เล่นกับไฟไปเป็นผู้คุมไฟ คุณจะจบปีนี้ด้วยความภาคภูมิใจว่า รอยแผลที่เกิดขึ้นคือเหรียญตราแห่งเกียรติยศ และความผิดพลาดที่ผ่านมา คือบันไดที่ทอดสูงขึ้นไปสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืน ทองที่ผ่านไฟในปีนี้จะเป็นทองที่เปล่งประกายที่สุด และพร้อมที่จะเฉิดฉายในทุกสถานการณ์ที่รออยู่ในอนาคตอย่างแท้จริง